ตัวเต็มมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 235 ชัยชนะของโกโจมุราสกิระเบิดทำลายล้างราชาคำสาปสุคุนะแพ้เละเทะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มของมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 235 นะครับซึ่งแน่นอนนะครับภาพต่างๆหรือว่ารายละเอียดนะครับการพูดคุยของแต่ละตัวละครนั้นมาครบหมดแล้วนะครับอันนี้ก็จะมาอธิบายให้ทุกคนนั้นเข้าใจแบบง่ายแล้วก็มันที่สุดเลยนะครับและเหมือนเดิมก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยหากกดแล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าโดยเปิดฉากของมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 235 จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วเราจะได้เห็นนะครับร่างของอากิโตะในตอนนี้นะครับก็คือแหลกสลายไปเลยกับการที่ถูกโกโจนั้นใช้ท่าอาโอของตนเองโจมตีเข้าใส่นะครับจึงทำให้สถานะของอากิโตะในตอนนี้แหลกสลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยสาเหตุที่อากิโตะนั้นถูกอาโอโจมตีนะครับแล้วก็แหลกสลายลงไปด้วยการโจมตีเดียวเป็นเพราะว่าโกโจนั้นใช้ประกายทมิฬครั้งที่2นะครับในการควบรวมในการใช้กับอาโอไปด้วยจึงทำให้ในตอนนี้นะครับความเข้มข้นของการต่อสู้นั้นทวีคูณมากยิ่งขึ้นอาคมของโกโจซาโตรุนั้นแรงมากยิ่งขึ้นนะครับกับการที่ใช้ประกายทมิฬนะครับในการควบรวมกับการโจมตีหลังจากที่โกโจนั้นทำลายกิโตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขานั้นนะครับได้กระโดดลงมาอยู่เบื้องหน้านะครับของสุคุนะและมโหรากาและในตอนนี้มือขวานะครับของโกโจเริ่มจะฟื้นฟูตนเองได้นะครับด้วยสายเวทย้อนกลับของตนเองนะครับและในท้ายที่สุดแล้วมือของโกโจนั้นก็กลับมาสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งด้วยพลังสายเวทย้อนกลับของตนเองและภาพนั้นถูกตัดไปที่ใบหน้าของสุคุนะในตอนนี้ใบหน้าของสุคุนะนั้นเคร่งเครียดสุดๆเลยและก็มีกรอบคำพูดขึ้นมาแหละครับว่าราชาแห่งคำสาปเรียวเมนสุคุนะรู้สึกประหม่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายพันปีกับศัตรูที่เขานั้นได้พบเจออย่างโกโจซาโตรุโดยการต่อสู้นั้นได้เริ่มเปิดฉากการต่อสู้ต่ออีกครั้งหนึ่งโกโจนั้นต่อยขวาเข้าไปนะครับใส่ในตัวของมโหรากาพร้อมกับประกายทมิฬครั้งที่ 3 ของตนเองนะครับซึ่งมโหรากาที่ถูกต่อยนั้นนะครับก็กระเด็นไปส่วนสุคุนะที่เห็นท่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วจึงเอาตัวของตัวเองเข้ามาขวางในตัวของมโหรากาและเขานั้นนะครับก็ต่อยขวาเข้าใส่ในตัวของโกโจโกโจทำการล็อกแขนขวาของสุคุนะเอาไว้และทำการเหวี่ยงร่างของสุคุนะไปกระแทกในตัวของมโหรากาอย่างเต็มแรงโกโจเห็นจังหวะนี้นะครับที่สุคุนะนั้นไม่สามารถจะตั้งรับการโจมตีได้จึงต่อยขวาเข้าไปอย่างเต็มแรงอีกทีนึงพร้อมกับประกายทมิฬของตนเองแต่มโหรากานั้นใช้แขนของตัวเองบล็อกนะครับประกายทมิฬของโกโจไว้ได้ทันเวลาพอดีนะครับแต่ร่างของมโหรากานั้นก็กระเด็นไปไกลด้วยแรงนะครับการโจมตีที่สุดแสนจะรุนแรงของโกโจซาโตรุในตอนนี้หลังจากนั้นโกโจนะครับได้ท่องอาคมของตนเองพร้อมกับมือนะครับที่คล้ายๆกำลังจะทำท่าอากะแต่มันก็มีการอธิบายแหละครับว่าจุดเริ่มต้นของพลังนะครับที่ใช้ในการโจมตีเลยเนี่ยมันเป็นพลังคำสาปนะครับที่ใช้เทคนิคในการต่อสู้ซึ่งดูเหมือนว่าโกโจซาโตรุของเรานั้นพยายามนะครับที่จะใช้ท่ามุราสกิของตนเองหรือเทคนิคการโจมตีสีม่วงนั่นแหละครับก็คือเป็นการรวมกันของอากะนะครับแล้วก็อาโอสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินในการรวมกันกลายเป็นสีม่วง แต่แน่นอนโกโจนั้นนะครับถึงแม้จะเก่งขนาดนี้เขาก็ไม่ได้มีข้อยกเว้น ที่เขานั้นจะต้องรวบรวมพลังขั้นสูง และใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยนะครับที่เขานั้นจะสามารถรวบรวม2สิ่งสีน้ำเงินและสีแดงรวมกันให้กลายเป็นมุราสกิได้ จึงทำให้ในตอนนี้สถานะของโกโจเขานั้นต้องรวบรวมพลังทั้ง2สิ่งรวมกันเพื่อใช้มุราสกิในการโจมตีให้ได้ แต่ในตัวของสุคุนะที่เห็นโกโจนั้นกำลังตั้งท่าจะใช้ท่าอากาศนะครับเขาคิดว่าโกโจนั้นเนี่ยน่าจะใช้ท่าอากาศมากกว่าสุคุนะนะครับจึงใช้เหลี่ยมของตัวเองนะครับในการตัดสินใจคือต้องการให้มโหรากานั้นมาบล็อกการโจมตีนี้ซะนะครับบล็อกท่าอากาศของโกโจ เพื่อให้มโหรากานั้นสามารถปรับตัวนะครับให้เข้ากับอากาศของโกโจให้ได้ เพราะถ้าหากสามารถปรับตัวได้แล้วก็ทำให้การโจมตีอากาศของโกโจนั้นจะไร้ประโยชน์ในทันทีนะครับถ้าหากมโหรากานั้นสามารถปรับตัวเข้ากับการโจมตีนี้ได้ แต่ปรากฏว่านะครับสิ่งที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น เมื่อโกโจซาโตรุนั้นแทนจะยิงนะครับท่าอากาศใส่ในตัวของสุคุนะหรือว่ามโหรากา แต่ปรากฏว่าโกโจนั้นดันยิงอากาศนะครับขึ้นไปลอยเหนือฟ้าสุคุนะเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็รู้ได้ทันทีแหละครับว่าอันตรายนั้นใกล้จะมาแล้วเขารีบตะโกนเรียกนะครับให้มโหรากานั้นหลบไปซะนะครับอย่าไปยุ่งนะครับกับอากาศเป็นอันขาดเพราะในตอนนี้สุคุนะนึกขึ้นได้แหละครับว่าโกโจก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ท่าอาโอหรือว่าสีน้ำเงินนั้นโจมตีใส่อากิโตะเพื่อทำลายใช่ไหมแต่ปรากฏว่าไออาโอนี้เนี่ยมันไม่ใช่มีลูกเดียวไงมันมีหลายลูกนะครับปรากฏว่าโกโจนั้นเนี่ยยังเหลืออาโอลูกอื่นเอาไว้นะครับเพราะว่าต้องการใช้อาโอลูกอื่นนั้นมารวมกับอากาศนะครับมันเป็นเหลี่ยมเทคนิคของโกโจสุคุนะนึกขึ้นได้ในตอนนี้นะครับจึงรีบบอกให้มโหรากานั้นรีบหลบไปซะเดี๋ยวเขานั้นจะจัดการทำลายพลังนี้เองนะครับเพราะว่าถ้าหากให้อาโอกับอากานะครับสีน้ำเงินกับสีแดงรวมกันกลายเป็นมุราสกิสีม่วงนะครับจะเกิดความชิบหายแน่นอนโดยในตอนนี้สุคุนะนั้นก็เลยมีภารกิจนะครับทำยังไงก็ได้ให้อาโอนั้นนะครับถูกทำลายทิ้งลงไปก่อนนะครับเราจึงได้เห็นภาพนะครับเป็นมโหรากานั้นพยายามนะครับจะพุ่งตัวเองเข้าไปด้วยความเร็วสูง ในการไปทำลายอาโอสีน้ำเงินของโกโจ แต่โกโจนั้นนะครับได้ใช้ความเร็วของตนเองได้เข้ามาขวางเอาไว้นะครับแล้วก็ต่อยเข้าไปที่ปลายคางนะครับของมโหรากาด้วยภาพตัดไปที่สุคุนะในตอนนี้โดยเขาตั้งท่านะครับใช้ท่า Piercing Blood ของตนเองนะครับหรือว่าท่าเลือดในการโจมตี โดยพยายามที่จะทำลายท่าอากาศของโกโจนะครับเพราะแน่นอนนะครับว่าหากทำลายอากาศของโกโจ หรือว่าไอ้สีแดงเนี่ยมันจะทำให้นะครับทั้งสองสิ่งอากาศกับอาโอนั้นไม่สามารถชนกันได้และกลายเป็นสีม่วง แต่ปรากฏว่านะครับโกโจนั้นได้เข้ามาต่อยในตัวของสุคุนะที่ท้องอย่างเต็มแรงแต่นะครับการโจมตีของสุคุนะนั้นได้โจมตีเข้าไปแล้วนะครับสุคุนะก็เลยบอกโกโจเลยแหละครับว่าแกน่ะช้าเกินไปแล้วนะโกโจ แต่ปรากฏว่าโกโจนั้นนะครับได้ทำสิ่งที่เหนือความคาดหมาย โดยการที่เขานั้นท่องท่าอาโอของตัวเองขึ้นมาใหม่นะครับและโจมตีทำลายท่า Piercing Blood นะครับของสุคุนะนะครับที่กำลังจะโจมตีใส่ท่าอากาศของโกโจทิ้งลงไปซะก่อน จึงทำให้โกโจนั้นสามารถร่ายอาคมใหม่ได้นะครับและในท้ายที่สุดนะครับโกโจนั้นสามารถรวมนะครับท่าอากาศกับอาโอเข้ารวมด้วยกันได้จนเกิดเป็นท่ามุราสกิสีม่วงในการโจมตี และเหตุการณ์ถูกตัดไปที่หน้าของยูตะในตอนนี้หน้าของยูตะนะครับก็คือรู้สึกผิดนะครับแล้วก็ขอโทษในตัวของคุซาคาเบะนะครับโดยบอกเลยครับว่าเขานั้นขอโทษเลยละกันถ้าเขานั้นไปช่วยโกโจในตอนนั้นจริงๆ คงเป็นภาระให้กับโกโจ และโกโจนั้นก็คงจะไม่สามารถรวบรวมในการใช้มุราสกิได้ และเราก็จะได้เห็นนะครับว่าโกโจนั้นที่ร่ายมุราสกิเสร็จแล้วใช้ท่ามุราสกิในการโจมตีเข้าใส่ในตัวของสุคุนะเกิดเป็นแรงระเบิดวงกว้างเลยนะครับก็คือระเบิดเนี่ยเอาซะชินจูกุนั้นนะครับเสียหายไปนะครับแทบทั้งเมืองเลยนะครับกับแรงระเบิดที่มหึมาและเราจะเห็นว่าตัวของมโหรากานั้นก็ถูกทำลายลงไปด้วยกับแรงระเบิดครั้งนี้ท่ามุราสกินะครับและเมื่อระเบิดนั้นได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับเราได้เห็นภาพนะครับของสภาพของสุคุนะในตอนนี้คือเละตุ้มเป๊ะสุดๆเลยนะครับแขนของเขาขาดเลือดเขานั้นท่วมตัวไปหมดเลยสภาพของเขาในตอนนี้นะครับเละตุ้มเป๊ะหมดเลยนะครับสิ้นสภาพที่สามารถต่อกรกับโกโจได้ต่อแล้วโดยหลังจากนั้นนะครับโกโจก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับสุคุนะเนี่ยที่สภาพล่อแร่สุดๆเลยนะครับก็เลยพูดจานะครับกวนตีนโกโจต่อในทันทีมุราสกิสีม่วงงั้นเหรอพลังไล่ขีดจำกัดล่างที่เป็นการโจมตีเหมือนระเบิดไร้ทิศไร้ทางแบบนั้นเนี่ยมันก็ถูกใจฉันใช้เล่นเหมือนกันเลยแหละนะแต่ดูเหมือนว่าเนี่ยความเสียหายของฉันกับแกเนี่ยมันแทบไม่แตกต่างกันเลยด้วยซ้ำแต่โกโจที่ปรากฏตัวขึ้นนะครับก็เฉลยแหละครับว่ามันอาจจะดูแตกต่างหน่อยนะเพราะพลังนั้นเนี่ยเป็นพลังที่ฉันเนี่ยสร้างขึ้นมาจึงทำให้มันไม่สามารถทำลายในตัวของฉันได้เพียงพอยังไงล่ะหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นว่านะครับโกโจนั้นร่างกายของเขานั้นก็เริ่มฟื้นฟูมานะครับด้วยอาคมย้อนกลับและภาพถูกตัดไปที่คุซาคาเบะนะครับคุซาคาเบะก็บอกเลยแหละครับว่าสุคุนะในตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีมโหรากาแล้วอีกทั้งการรักษาตัวเนี่ยก็ช้ามากๆเลยล่ะถ้าพูดตามตรงในตอนนี้แล้วก็โกโจของพวกเราน่ะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะแล้วแล้วก็มีกรอบข้อความขึ้นตอนท้ายแหละครับว่าผลลัพธ์การต่อสู้ของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในศึกสงครามชินจูกุเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 235 ดูเดือดสมการรอคอยหรือเปล่าก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตอนเลยนะครับที่หลายคนนั้นน่าจะชื่นชอบและอาจจะเกิดคำถามเลยครับว่าและศึกสงครามครั้งนี้สรุปบทสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับกับความมันความเดือดเหล่านี้นะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาอันนี้เนี่ยก็คือมันตัวเต็มมาแล้วใช่ไหมมันมีภาพมีอะไรมาหมดแล้วนะครับจึงทำให้ก็สามารถอธิบายทุกคนได้เข้าใจว่าศึกสงครามครั้งนี้นะครับสรุปแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับและทุกคนนั้นอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ